SCG International นะครับ หลักๆของเราก็ทำธุรกิจเรียกว่าระหว่างการค้าการขายระหว่างประเทศนะครับนอกจากที่ประเทศไทยแล้วก็มีอีก สิบเก้า ประเทศนะครับ ก็หลักๆก็เป็นเรื่องของการนำสินค้า เข้าไปขายหรือว่าส่งสินค้าออกมานะครับ ก็เพียงแต่ว่ารูปแบบของธุรกิจของเราแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เราเองเราเป็น บริษัทลูกนะครับหรือว่าที่อยู่ในเครือของ SCG นะครับเพราะฉะนั้นนโยบายเรื่องของความยั่งยืนนะครับเรื่องของ อี เอส จี ต่างๆเนี่ยวันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่เราต้องทำควบคู่กันไป SCG International เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นคนที่นำเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ เรื่องอุปกรณ์ใหม่ๆ เรื่องของ โน้ตฮาวต่างๆ เข้ามาใช้ยกตัวอย่างนะฮะในบางซื่อเองเรามีเรื่องของ Microgrid เราทำเรื่องของ Solar Cells นะครับเรา generate หรือผลิตไฟฟ้าได้แล้วเนี่ยก็มีการจัดการเรื่องของการพลังงานนะครับเอามาใช้ต่างๆ ใช้ในออฟฟิศใช้ในที่ต่างๆของเราแล้วเนี่ยเราก็คิดถึงเรื่องของการบริหารในเรื่องของการทำ charging station ไฟที่เราผลิตได้เนี่ยนอกจากใช้ในสำนักงานแล้วเนี่ยเราก็ไปชาร์จถึงรถ อี วี ต่างๆ ซึ่งวันนี้เราก็เห็นนะฮะ อี วี เป็นสิ่งที่นิยมมากนะครับ การที่เราทำเรื่องของ Green Mobility เนี่ย หรือเรื่อง Green Logistics ต่างๆเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนทางหนึ่งนะครับ ซึ่งช่วยโรงงานของเราให้มีสีเขียวมากขึ้น การที่นำรถตักไฟฟ้าของ LiuGong นะครับเข้ามาใช้ในโรงงานของเรา ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ามันเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น ก็เพราะรถตักมีความคล่องแคล่ว แล้วก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงาน การลดต้นทุน ผมว่าเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ระหว่างรถตักไฟฟ้ากับรถตักที่เป็นน้ำมันนะครับ การที่เรานำรถตักไฟฟ้าของ LiuGong เข้ามาใช้นะครับ ก็จะสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเรานะครับ แล้วก็นโยบายของเราในเรื่องของการที่จะทำเรื่องของ Green นะครับเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม พาร์ทเนอร์อย่าง LiuGong เนี่ยก็เป็นคนที่เราคิดว่าเขามีเทคโนโลยีมีความพร้อมในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะตอบโจทย์ แล้วก็น่าจะช่วยให้ทั้งเรา แล้วก็ทาง LiuGong หรือทั้งลูกค้าของเราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
บริษัทมีนโยบายเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ เราก็เลยได้นำรถไฟฟ้าเข้ามาใช้งาน ในฐานะที่ผมเป็นคนดูแลเครื่องจักรนะ ผมว่ามันก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่ที่เข้ามาใช้ในโรงงานผม คือหน้างานปัจจุบันที่เห็นอยู่เนี่ยคือตักแก้วเข้ามาเพื่อบดแก้วแล้วก็เอาไปผสมให้เป็นแบตเพื่อนำเข้าเตาไปเพื่อไปหลอมละลายต่อไปครับ ดีมากนะครับในการใช้งานรถตักไฟฟ้าคันนี้นะครับผมใช้งานไม่มีเสียงที่รบกวนแล้วก็ไม่ปล่อยมลภาวะให้กับสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ก่อนหน้านี้ก็ขับรถน้ำมันมาก่อนค่ะ รถตักไฟฟ้าก็จะมี ความเงียบกว่า ในการตักของก็คือสะดวกขึ้น ไม่มีการกระตุกตักได้ปริมาณมาก ห้องโดยสารเย็นสบายเพราะว่ามีแอร์ปลอดภัยมากขึ้น เพราะว่ามีกระจกชาร์จแบตหนึ่งครั้งสามารถใช้งานได้เกิน แปด ชั่วโมง
การใช้รถไฟฟ้ามาใช้ในงานตักไม้สับเนี่ยถือว่าตอบโจทย์กับทางหน้างานมากๆนะครับ เพราะว่ากำลังของเครื่องยนต์เนี่ยตอบสนองต่อการทำงานตักไม้นะครับ เรื่องของเสียงรบกวนเนี่ยไม่มีเสียงรบกวนครับ การบำรุงรักษารถตักไฟฟ้าเนี่ยก็ถือว่าบำรุงรักษาได้ง่ายครับ เพราะว่าไม่มีในส่วนของการถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าการเปลี่ยนกรองตัวเครื่องยนต์นะครับ ปัจจุบันการใช้รถตักเนี่ยเราจะใช้กระแสไฟจากพลังงานทดแทนนะครับของทางบริษัทเนี่ยโดยใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เนี่ยใช้ในการชาร์จตัวรถตักไฟฟ้าครับ ในส่วนของการ พี เอ็ม เนี่ยของเราเนี่ยจะใช้ service จากของทาง LiuGong นะครับเข้ามา service ทุกๆเดือนนะครับก็จะเข้ามาตรวจเช็คตาม list รายการของทางซัพพลายเออร์นะครับขับใช้งานได้ง่ายครับฟังก์ชันไม่ซับซ้อนนะครับการใช้งานถือว่าสะดวกต่อหน้างานมากๆครับ
ที่ SCG เรายึดหลัก อี เอส จี ในการทำงานในทุกด้าน เพื่อให้ทุกส่วน ของสังคมเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน